สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาของเซียนลพบุรีนะคะ ถูกใจสายวิ่งวิ่งเม็ดเดียวพันเปอร์เซ็นต์แหลกแหลกลานเลยนะคะ แตกแหลกแตกล้านพี่น้องเอ้ยแหลกเล่ากับแหลกค่าน้อยเล่านี่เล่นซูเมอร์มาซูเมอร์ค่ะ พี่น้องคะอาจารย์ชนบุรีนี่นะอันลพบุรีนี่นะอันส้นกับลบนี่มันก็คล้ายๆกันเนาะมันก็เลยหลงหน้าหลงหลังก็ขออภัยค่ะ พี่น้องคะนะคะเพิ่นมาสายวิ่งแค่สองตัวเองนะคะ เข้าแท้แน่นอน โตแล้วก็เล่นคือกันเล่นแล้วก็เล่นเข่าซูเมอร์โอ้ยเมื่อใดเข่าโดดดองดองผุนตัวส่งมาหาซอเขียวพี่น้อง เข่าซูมือบ่มีว่ามือใดบ่เข่าแล้วบ่แม่นว่าเว้าขี้คุยส่งมาให้จอเบิ่งก่อนแล้วค่อยไปเล่นอีกนะคะบ่แม่นว่าถืกแล้วค่อยส่งมาให้เบิ่งนี่ก่อนถูกน่ะส่งมาให้ดูก่อนซื้อตัวนี้เด้อว่าซั่นก็ทางลงมาให้ซอเขียวเบิ่งพอเลขออกปั๊บโอ้ยแล้วก็ถือคักถือแน่มือใดกับมือนั้นพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาและหวยฮานอยแต่มีแต่สายวิ่งนะคะเราจะเอาเลขมาให้พี่น้องสู้มือนะคะ ผู้ใดอยากได้นะโทรมาหาซอเขียวโดยตรงเลยนะคะสำหรับสายวิ่ง อืมถ้าเมื่อใดลงช่องบ่ท่านก็โทรมาถ้าลงท่านอยู่กับเบื้องในช่องก็ได้ค่ะ เข้าไปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ซอเขียวด้วยนะคะ จะเป็นบุญหลาย ๆ เป็นบุญอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับผู้ใดเฮ็ดแบบนี้ได้นะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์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 กดไลค์กด subscribe แจ้งเตือนทุกสิ่งทุกอย่าง พ้อกันสู่มือค่ะ พี่น้องลงย่ำได้พ้อกันย่ำนั้นนะคะ คุยกันทั้งวันคุยตะบี้ตะบันไม่รู้เอาคำพูดมาจากไหนเว้าจนปากสีคนพุ่งหูจนพองล่มแล้วสู่มือแม่นบ่พี่น้อง คนผู้น้อยๆจนว่าอ้วนแหละคือมือนี่เอ้ยมาเบิ่งแน่อ้วนว่างอึ้งแล้วคือมือนี่ขาเหียนเหียนน้อยๆอืมคนเหียนเหียนเตี้ยๆน้อยๆซะแล้วเว้ยพี่น้องคิดเบิ่งเอาโลดอึ้งเผาเนาะ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงมันยามมันพองลมเนาะอ่าอืมเว้าแล้วก็หัวซะแล้วหัวกวนไปยิ้มไปจังซี่แหละพี่น้องเว้ากันยามใดก็คุยกันสันเสเฮียละอย่าไปซีเรียสอีหยังมากมายเนาะเราทำงานเราก็เหนื่อยทั้งวี่ทั้งวันอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ทุกคนก็ตั้งใจทำงานต่อบุญแทนคุณคุณครูบาอาจารย์คุณเจ้านายทั้งหลายเนาะค่ะต่างคนก็มุ่งมั่นคือทำงานให้จบเวลาทำงานให้จบเวลาเจ้านายก็เขียวงานแม่นบ่ล่ะงานต้องได้เป้าต้องได้เป้าต้องได้เป้าเล่นบ่ได้เด้ซุมื้อนี่เงินสามร้อยคือยังมีค่าหลายหลายพี่น้องโพดโพบ่อันเจ้านายกับบักโม่บักแตงให้งานเขาเขียวงานเขาเล็ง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 เอาใจลูกน้องซื้อน้ำสอกน้ำสมน้ำอันนั้นอันนี้ให้ลูกน้องแหน่เครื่องดื่มที่แก้กระหายนั่นน่ะเครื่องทำความเย็นน่ะคันน้ำแข็งบ่มีก็ซื้อไปใส่น้ำติ๊กน้ำให้ลูกน้องแหน่มื้อละสิบบาทเก้าบาทนึงมันบ่เป็นหยังย้อนดอกนะคะ ถ้าบ่มีเครื่องดื่มให้ก็ได้พอมีน้ำจิตน้ำใจกับลูกน้องคนงานแหน่อย่าขี้ร้ายหลาย ลูกน้องเขาเฮ็ดงานรายวันละสามร้อยหนึ่งคันเจ้าเฮ็ดดีลูกน้องดีนำแต่เด้พี่น้องเฮ้ยบ่ว่าไปแล้วคันลองเจ้าเฮ็ดบ่ดีผู้ใดเขาสิอยากเฮ็ดนำแม่นบ่ล่ะเออลางคนมันเถียงซะมันก้าวร้าวกับเฮาซ้ำเด้มันบ่รู้ฝ่ายหยังเดิหั่นบ่รู้ว่าเฮาสิไล่มันออกดอกเด้หั่น ผู้มันเว้าจังซั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าเฮาเป็นลูกน้องเฮาก็เอาใจลูกพี่นำนายจ้างนำนะคะคันเฮาอยากได้กินนำเพิ่นอยากดีนำเพิ่นเฮาก็ต้องรู้จักปฏิบัติพัดวีเพิ่นแหน่เอาใจเพิ่นแหน่เฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นสิว่าจังไดก็บ่ต้องปากบ่ต้องเถียงดอกเฮ็ดอย่างเดียว คือคนบ่มีปากบ่ได้เอาปากมานำเออคันจังซั่นน่ะสู้ตายซ้อเขียวน่ะกับคนงานน่ะเท่าไหร่เท่ากันถึงไหนถึงกันเลิกงานแล้วกินข้าวสังสรรค์เลี้ยงกันพร้อมบ่ให้ลูกน้องอดตายค่ะสำหรับซ้อเขียวนี่ถูกยกย่อสรรเสริญมาแล้ว ในการเป็นผู้นำคนนะคะ เป็นนายจ้างก็ดี เป็นลูกน้องก็ดี ไม่มีใครตำหนินะคะรู้แต่ว่าทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็ช่าง จะทำหน้าที่อะไรก็ช่างห้ามลืมว่าเราอยู่ด้วยกันนะคะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอยู่นำกันไปข่อยฮักเจ้าเจ้าฮักข่อยตอบบุญแทนคุณซึ่งกันและกัน ลูกน้องก็หวังเงินเดือนจากเจ้านายเจ้านายก็หวังงานจากลูกน้อง ด้วยความซื่อสัตย์และซื่อตรงอย่าอู้อี้เวลาลูกน้องอ่าเวลาเจ้านายไม่อยู่อย่าอู้อี้นะคะอย่าหนีไปหลบไปนอนอย่ากินเปรียบหมู่อย่าเอาเปรียบหมู่คนในงานเอาเปรียบหมู่หลายเด้อซอเจ้าเห็นแล้วบางงานนี่หมู่เขาเฮ็ดงานแตกตืดๆเจ้าของนางหนีไปนอนเว้นหลบหน้าหลบหลังบัดเฒ่าแก่มาแล่นออกพอกวอกมาก่อนหมู่รับหน้าพุ่นสวัสดีครับเจ้านายแล่นมาไต่บ่ยามเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดบาดอันเจ้านายมาเลียขาเลียแข้งซุมนี่บ่ดีพี่น้องเป็นคนที่ประเภทสอแรงตอแหลบ่ดีนะคะอย่าไปคบมันคนแบบนั้นหมู่เขาเฮ็ดงานรอดลมรอดไตเจ้าของนอนเว้นอยู่ทั้งไตคือยังเทปูนแม่นบ่พี่น้องเจ้าของหมู่เขาเทคานอยู่ทั้งเรื่องแอกเองเองอยู่จักเฮ็ดหยังแหน่ซุมนึงก็ตีไม้ตีไรซุมนึงก็ผูกเหล็กผูกหยังซุมนึงเทคานแม่นบ่อันเจ้าของไปนั่งอยู่ทั้งใต้มันแหละแอบแน่แม่นบ่พี่น้องบ่มีคนรู้จักว่าเจ้าไปอยู่ไสไปนอนอยู่ทั้งใต้อืมตอนนั้นเจ้านายบ่อยู่เด้อ่าเป็นนิทานกล่อมเจ้านายบ่อยู่เด้เขาเทปูนแหละเขาเทปูนปั๊บปูนก็ย่อยใส่หัวแม่นบ่พี่น้องโยดใส่โยดใส่เพิ่นก็เสยซะแหละพอรถเจ้านายมาเพิ่นฟ้าวกระโดดลงมาแล่นไปหาเจ้านายโอ้ยเจ้านายครับมื้อนี้เมื่อยว่ะทำงานหนักขอเครื่องดื่มแหน่พอได้แก้เมื่อยขออันนั้นอันนี้นะไปซอไปเห็นผู้นั้นบ่เฮ็ดงานผู้นี้บ่เฮ็ดงานเนี่ยบักตัวเขาสิใส่เอาแล้วเจ้าน่ะตัวเจ้านายได้แต่เจ้าตัวเจ้าของบ่ได้เพื่อนร่วมงานเจ้ากับตัวบ่ได้เขาสั่งหัวพร้อมเพราะฉะนั้นอย่าทำตัวสอแรงอย่าทำตัวเลียขาเลียแข้งเจ้านายจนเกินไปเขาขี้เดียดหูบ่บ่มีผู้ใดฮักดอกคุณทำดีวันนี้น่ะคุณเรียกขาเรียกแข้งเขามือนี้เขาก็เห็นคุณดีแต่มือนี้แต่ถ้าวันข้างหน้าล่ะคุณจะอยู่กับเขาได้ไหมอันเจ้านายลางคนก็หูหนวกตาบอดบ่รู้ดอกว่าไผดีบ่ดีเสียไปเบิดเจ้าของบ่อยู่อย่าไปเชื่อคำพูดคนอื่นให้มันมากเอาสายตานี่มาดูมาแบบบ่ต้องให้มันเห็นดูอันซุ่มเลียขาเลียแข้งน่ะมาเบิ่งดูมันเฮ็ดงานดีคือจังอันผู้อื่นบ่นะคะเจ้านายก็ต้องมีไหวพริบมีจินตนาการออกมาเบิ่งลูกน้องดิมาแบบเงียบๆนะคะอย่ามาให้เห็นซ่อมโลดซ่อนก็ตั้งกล้องไว้เลยนะคะฉันก็ไปนั่งอยู่คนละหม่องเลยแล้วก็ซูมกล้องไปดูมันเฮ็ดบ่งานน่ะ ทั้งก็ไปเฮาฉลาดก็มันในเปียงพี่น้องเป็นนายจ้างนะยายเขามาเรียกขาเรียกแข้งเขาคักปานนั้นยายเขาไปใส่ยายหมู่พวกหมู่เขาเฮ็ดเวียกหนักๆเจ้าของนอนเว้นลุกขึ้นมามาอ้าง ขอกินเครื่องดื่มนี่ว้าย คันเป็นข่อยข่อยนำเอาตั้งแต่มื้อนั้นแล้วพอใจเดินกลับบ้านไหมหรือจะให้ขี่รถไปส่งหรือจะเอื้อนรถวีวอพุ่นแล้วแม่นบ่เออเจ้า สิมาเอาเปรียบหมู่แล้วมาเฮ็ดตัวเลียขาเลียแข้งข่อยบ่เอาเด้อซ้อเขียวบ่มักนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งซ้อเขียวเป็นคนทำงานกับ ลูกน้อง จะงานหนักงานเบาซ้อเขียวก็ต้องทำกับลูกน้อง เพราะอย่างเป็นกำลังใจให้ลูกน้อง น้ำกระติกเดียวกันก็เคยกินมาแล้วข้าวผ้าเดียวกันก็กินมาแล้ว เหล้าแก้วเดียวกันก็กินนะคะแต่กินคนละเทียเด้บ่แม่นกินเทียเดียวกันเด้ <laughs> อ่าบ่แม่นเป็กเจ้าเป็กข่อยเป็กเด้ในในแก้วนั่นกินน้ำกันบ่แม่นเด้ ลางเทียน่ะคือแก้วนี้เจ้ายกก่อนแล้วค่อยยกทีหลังน่ะนะพี่น้องเข้าใจตัวเนาะอืมใครสิเป็นบ้าไปกินเงียนกินกันอยู่หันต่างคนก็ต่างมีครูบาอาจารย์มีของเนาะแต่ละคนว้าย ผิดครูผิดอาจารย์มันโดดไปกันเน็ตจังไดแม่นบ่พี่น้องห่วยอะไรก็ไม่แน่นอนนะบางทีมันสักบึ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 กเขาเฮ็ดจังไดการผิดคู่ผิดผีผิดปลานี่มันไม่มันไม่ใช่ธรรมดานะคะถ้ารักษาได้ก็ได้รักษาบ่ได้เขาเจ้าของเป็นบาตื้มค่ะพี่น้องคะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปหาเฮ็ดแนวมันบ่ควรเฮ็ด ทุกคนมีของรักษาอย่าไปลบหลู่ซึ่งกันและกันใครที่ไม่เคยรักษาไม่มีอะไรเลยก็ให้เกียรติคนที่เขามีของมีคู่มีบาเนาะพี่น้องอย่ามองข้ามกันในสิ่งนี้นะคะทำงานไปให้มีความสุขสนุกสนานกับชีวิตค่ะพี่น้องคะอย่าไปใจจดใจจ่อกับการเล่นการพนันจนเกินไปนะคะพี่น้องอืมวันๆให้ตั้งใจทำงานเก็บเงินมื้อนี้กินหยังลูกเมียกินหยังครอบครัวกูจะกินอีหยังให้พิจารณาไปแบบนั้นค่ะพี่น้องคะเอาฝากไว้ให้คิดค่ะพี่น้องมาไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยวิ่ง ในหวยลาว ของเซียนลพบุรีสูตรวิ่งค่ะพี่น้องมาในตัววิ่ง <laughs> ค่ะมาในสายเลขวิ่งถูกใจท่านผู้ชมอย่างมากค่ะพี่น้องคะเอาไปติดตามตัวเลขแนวทางกันได้นะคะเอา เว้าแล้วก็ เอามันขึ้นนี่รถเปียงละเหรอ อัน หวยลาวเซียนลพบุรีนะคะเอาเตรียมสมุดปากกาค่ะพี่น้องหวยลาวเซียนลพบุรีงวดวันที่ยี่สิบมีนาคมหกเจ็ดนะคะถูกใจสายวิ่งสุดๆเลยนะคะบนล่างวิ่งหนึ่งกับเจ็ดเม็ดเดียวค่ะพี่น้องบุ้ยหนึ่งกับเจ็ดนะคะพี่น้องเบิ่งดู ผู้ใดสิมาให้เฮาคักปานนี้อยากจับคู่บ่ไปจับเอามักตัวใด ไปเบิ่งเซียนอื่นๆดูเพิ่นลงตัวใดนะคะเลขจับคู่อันนี้มาเด่นหนึ่งกับเจ็ดอ่าแต่ว่าพ่อสารวัตรมื้อนี้คือมาเด่นเก่าเนาะมื้อนี้เนาะเอาพิจารณาแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะในหวยลาวเซียนลพบุรีและหวยลาวเซียนอ่าหวยลาวเซียนลพบุรีนะคะงวดวันที่ยี่สิบมีนาคมหกเจ็ดถูกใจสายวิ่งสุดๆเลยนะคะบนล่าง วิ่ง อย่างเดียวหนึ่งกับเจ็ดนะคะ วิ่งอย่างเดียวห้ามจับคู่บ่มีคู่หรือว่ามันจะกอดข้อรัดกันมากขึ้นหนึ่งเจ็ดจังสี่บ่พี่น้องเอาพิจารณากันนะคะ ชอบจังใดกระจัดนะคะ ชอบกระจัดคัดกระพันนะคะสอเขียวแนะนำเพื่อเปลี่ยนแนวทางนะคะสำหรับหวยฮานอยอยากได้ เลขของอาจารย์ต้อยและเอ่ออยากได้เลขของอาจารย์เซียนศรีสะเกษกับอาจารย์หนุ่มบางเกลือโทรมาได้นะคะทักเข้าไลน์กลุ่มมาได้เลยค่ะ พี่น้องเศร้าลงสองแล้วนะคะค่ะ อาจารย์สั่งไม่ต้องลงถ้าลงไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ นี่แหละความเงียบของหมู่เจ้ามันเป็นบ่อเกิดให้ครูบาอาจารย์เพิ่นเหงาค่ะ พี่น้องคะนะคะ ไม่มีกำลังใจค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่กันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ